สวัสดีครับ ผมข้าวตูพลพจน์พุนนินครับ เป็นนักแสดงจากช่องเจ็ดสี ผลงานล่าสุดของผม สียอดกุมารครับ เส้นทางการมาเป็นนักแสดงของผมมาแล้วครับ ผ่านทั้งความผิดหวัง ความเศร้าและน้ำตา ไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ แต่ผมก็ผ่านมันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดด้อยจุดดีที่ผมผ่านมา ผมเชื่อครับ ว่าทุกๆคนถ้ามีความพยายามแล้ว ต้องได้รับโอกาสอย่างแน่นอนครับ และวันนี้ผมก็ได้รับโอกาสแล้วครับ แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน เพราะงานของผมต้องเจอทั้งแดด ฝุ่น มลภาวะต่างๆ ในทุกๆวันเลยครับ แต่ก็นี่แหละครับ ผมมี AYA Clinic ที่เป็นผู้ช่วยชั้นดีของผม สิวนั่นแหละครับ ความหมองคล้ำนะครับ ผมไม่กลัวหรอกครับ ความจริงแล้วผมก็เข้ามารักษาหน้าที่นี่ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงอีกนะครับ พอเข้ามาก็รู้สึกเหมือนบ้าน รู้สึกสบายใจ พี่ๆพนักงานทุกคนก็ให้ความดูแลใจใส่เป็นอย่างดี คุณหมอก็ให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมา ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นไปตามคิดครับ แล้วผมจะไม่ไว้ใจที่นี่ได้อย่างไร ครับ วันนี้เราก็จะมา laser กันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวหน้า มีรอยดำจากสิวนะครับ แล้วก็บวกกับรอยหมองคล้ำจากแดดด้วย ปกติผมก็จะมา laser ที่นี่ทุกๆสองอาทิตย์นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมา laser เอารอยสิวออก ไป laser กันครับ ไม่เปลี่ยนใจ